สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องของเล่นชิ้นใหม่ของเราอีกแล้วครับ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์หรือว่า สอง เดือน สอง ที่ผ่านมา ก็มีสินค้าใน Lazada ลดราคามา หนึ่ง อย่าง เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูไปพร้อมๆกันเลย นี่ก็เป็น unbox ครั้งแรกเลยนะครับ เนี่ย เหมือนจะเห็นแล้วว่ามันคืออะไร ตัวนี้เป็นตัวหูฟัง True Wireless นั่นเองครับ เป็น Samsung Galaxy Buds Live นะครับ ตัวนี้ผมซื้อจากอ่า Lazada Official ของ Samsung เองเลยครับ ตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นเหมือนการมาเคลียร์สต็อกครับ เพราะว่าอายุสินค้าก็อยู่ที่ประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็มีสเปคบอกคร่าวๆนะครับ ว่าใช้งานได้ถึง หกถึงยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง จูน by เอ เค จี ด้วยนะครับตัวนี้ ตัวสเปคเบื้องต้นของตัวนี้ สเปคจะให้ driver ขนาดที่ สิบสอง มิลลิเมตรมาให้นะครับ ไมค์จะมีให้ข้างละ สาม ตัวครับ ไมค์จะมีให้ข้างละ สาม ตัว แล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยจับการขยับปากของเราด้วยครับ เรามาลองแกะกล่องไปพร้อมๆกันครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาพันปลายๆนะครับ จากที่เปิดตัวมาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แกะออกมาก็จะเจอหูฟังนอนนอยอยู่ตรงนี้ครับ ตัวในฝาก็จะเป็นคู่มือครับ เป็นเล่มคู่มือการใช้งานสองเล่มนะครับ อ๋อ เป็น Quick Start แล้วก็เป็น Warranty Card ครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวหูฟังนะครับ อยู่ในห่อกระดาษอีกทีหนึ่ง Samsung Sound by เอ เค จี นะครับ โอเค สวยงาม เดี๋ยววางไว้ก่อน กล่องด้านล่างนี้น่าจะเป็นสายชาร์จ โอเคครับ เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี A to C แล้วก็มียางสำหรับใส่ในหูฟังกรณีที่ใครที่หูเล็ก อยากจะให้ใส่แล้วแน่นก็มียางรองหูมาอีกอีกคู่หนึ่งครับ เป็นสำรองไว้ เรามาดูที่หูฟังครับ เปิดขึ้นมา งานเนียบมาก มีหูฟังข้างซ้ายข้างขวา มีไฟแสดงสถานะบอกนะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะภายนอกด้วย หูฟังเช็คดูก็โอเคเรียบร้อยดีครับ ตัวนี้ผมใช้ตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra อยู่พอดีก็จะนำตัวนี้มาใช้งานคู่กับตัว Galaxy Note นะครับ และนี่ก็เป็นการแกะกล่อง อืม gadget ตัวใหม่ของเล่นตัวใหม่ของผมในปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี หกหก นี้นะครับ แล้วถ้ามีสินค้าตัวไหนที่ลดราคาหรือว่าผมมีสินค้าอะไรใหม่ๆที่จะมาแกะกล่องมาพรีวิวให้ดู เดี๋ยวผมมาแกะกล่องให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ